ได้ก็ได้ถูกแล้ว ก็ได้ถูกแล้วไอ้ย่า
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ได้ตัวค่ะ
ได้ตัวสุดยอดครับ
อินทรีค่ะ
โอ้ยจ้าได้อินทรีด้วย เป็นไงครับเมื่อกี้เข้าไปในคลองได้ไหมครับ ได้ตัวไหม
ได้ครับได้ปลาเก๋าหนึ่งตัวครับ
เก๋าตัวนึง
ไปกินลมในคลองเล่นกันครับ
ดีครับ
สนุกดีครับ อากาศดีวันนี้ครับ
ครับผม อินทรีด้วยโชว์หน่อยดิหยิบโชว์หน่อยจับหางโชว์อินทรีหน่อยโอ้
อินทรีแล้วพี่น้องครับ
ดาบกินแค่นี้
เฮ้ยไอ้ดาบด้วย
พอดาบมาเลย
เฮ้ยปลาดาบปลาดาบมาได้ยังไงนะ กินยาแก๊สด้วยนะ มีตัวไหมครับ
ไม่มีนิดเดียวมีตัว เราเอาแต่ตัวเล็กมาสู้ครับ
อ๋อเหยื่อจิกต่ำปีนะหัวเรือนี่ มีตัวไหมครับ
มีแต่ตัวครับ
อ๋อมีแต่ตัว
ปลาไม่มีครับ
โอ้โห
ตอนแรกว่าเอา3,000นั้นลงแล้วว่าไม่ลงเอาทวิน4,000ลงมาคัน
มันเยอะเลย
ลง
รอเรือลำนู้นเข้ามาก่อน
ได้เลย โอ้ ไม่กินไม่ถึงที่เป็น
ไม่อยู่ครับครับรางวัลที่หนึ่ง
โอเคครับ
ครับได้ไปซ้อมแล้วเมื่อวานเห็นว่า
โอเคครับผม
นี่เขาไปออกซิเจนมาจากนู่น
ตายเมื่อกี้ครับ ไม่เสียรถเลยมั้ง
ใหญ่นะครับ นี่ผู้ใหญ่บ่าวครับ
โน่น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 เลยโน่นโน่นโน่นโอ้ย
เฮ้ยมือสั่น ขึ้นมาน้ำเสียตลอดเลยเพราะว่าน้ำจืดมันลงไปเยอะ แต่น้ำไม่เดิน
ชอบตกเหมือนสบายไปเที่ยว
แล้วน้องอีกลำเมื่อตกกัน3คนได้30-40 โล
โอ้นี่ ของจริง
ขึ้นเลยเดี๋ยว เป็นลูก
ไอ้เก๋าตัวนั้นก็ผ่านแล้วเก๋าตัวนั้นผ่านแล้ว ก็8 โลเมื่อกี้เอาขึ้นแล้วนะ
นี่มาเลยครับ มีดอกด้วย
มา ดูเมียคนในใหญ่มาเรา
ไม่เป็นไร
เวลาไม่พอ นึกแล้วเวลาไปปุ๊บ กลับเร็ว ไม่ทัน
นี่
โอ้ย นี่ปลานี่ปลามันอยู่นี่อยู่ประยุทธ์ ประหยัด ปลาดองสู้เราไม่ได้พี่
เราแชมป์ปลาดอไหนก็มีเฮ้ดิต้องน้องครับ ไม่น้อยหน้าใครว่าอินทรีได้แล้ว อุ้ยเก๋าตัวนั้นนะ
ไม่ปลามีรางวัลหมดนะมีรางวัลหมด
เราได้เยอะ เราตั้งใจเราเอารางวัลได้เยอะอยู่เร็ว
เราอยู่ล่างตัวเดียวก็เราก็แววในเรือ
เนี่ยรางวัลจำนวนตัวใช่ เราประมาณ800ตัวได้เอาตา ป่านนี้ก็มาได้กันแล้วยังมีเลยกันนั่นแหละไปเอามาไปที่แบบซักอีกนั่น
เล็กสุดเล็กสุดเลย
นั่นจิกนี่ตักขึ้นมาแล้ว มาหน้าตักขึ้นมาไปกัน
มาเด้อมาเด้อ
ขึ้นมาตักเนี่ย
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมงานมาร่วมกันสนุก วันนี้เนาะเดี๋ยวคิดว่าคงจะได้จัดกันทุกปี อันแรกก่อนอันนี้จะเป็นรางวัลของการลงทะเบียนนะ
จะอยู่แค่ไม่มากินเลย
ฉันยืนตรงไหน
โอเคครับ มองกล้องหน่อยครับ
ว่าอยู่เร็ว ชีเท่ากันเลย โอเค ขอคนที่คิดว่าตัวเองใหญ่สุด
เอาไว้ทิมได้นะ
ใหญ่สุด
ตัวนู้นอ้วน
ช่างได้ครับมาช่างครับมาช่าง
เอากันแล้วเลย
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะครับโอเคครับ
มูลค่า
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับท่านนี้ด้วยครับ
ยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับพี่เอจากเซาเทิร์นมารีนนะครับทางสุราษฎร์ธานีมีอะไรติดต่อได้ครับ
พวกงานนะครับมีอะไรก็คุยกันนะทีมงานกันนะครับพี่หนึ่งหัตถกิจพังงานนะครับสนใจอุปกรณ์ก็หาพี่หนึ่งเลยนะครับผมมาตรฐานเดียวกัน
ขอบคุณมากครับพี่